ได้นำกำลังพล ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธร
งานประเพณีลอยกระทง เพื่ออนุรักษ์สืบสาน และส่งเสริมประเพณี ลอยประทีป โคมไฟ ตามแม่น้ำอาจมีมิจฉาชีพแอบแฝง เข้าไป ประทุษร้ายอาชีพที่อาจก่อเหตุอาชญากรรมและไม่สงบเรียบร้อย จำนวนภูธรในสังกัด กองกำกับการสืบสวน 11 ตรวจคนเข้าเมืองทหารบกที่ 19 หน่วยกิจการนาวิกโยธินจังหวัดจันทบุรี
ที่ตำรวจภูธรในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ผู้แทนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ท่านนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง เมืองจันทบุรี และตัวแทนท่านนายอำเภอเมืองจันทบุรี ไปแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมตำรวจภูธรจังหวัด ทางนโยบายของ ทุกส่วนนะครับก็ยังงดนะครับเรื่องพลุเรื่องอะไรต่างๆจุดไฟอะไรต่างๆนะครับกลับเรียนว่าก็ให้ระมัดระวังนะครับการเที่ยวเพราะว่า เราไม่ได้เที่ยวลอยกระทงแบบเต็มที่มานานนะครับก็กลับเรียนว่าอยากให้ช่วยระมัดระวังกันไปนะครับสิ่งที่ไหนแออัดอะไรท่าโบท่าแต่นี้ก็กลับเรียนว่าทุกศูนย์ราชการก็บูรณาการกันอยู่ทุกท่าทุกที่มีลอยกระทงนะครับผมครับ
โอเคผู้การบ้างครับ
เชิญ
มีนโยบาย
ยังไงบ้างไหมคะในเรื่องของความปลอดภัยในช่วงของเทศกาลนี้ค่ะ
ครับในช่วงเทศกาล ลอยกระทงนี้ครับก็ เป็นช่วงเวลาเดียวกับมีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดด้วยนะครับ ทางตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีจึงร่วมกับหน่วยงานทุกหน่วยนะครับเข้าระดมกวาดล้างในครั้งนี้ด้วยนะครับ เป้าหมายคือเราพยายามจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายในพื้นที่นะครับ เรื่องยาเสพติดเรื่องอาวุธปืนเราจะเข้มงวดกวดขัน โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ปฏิบัติตามกฎหมาย ในส่วนของการเที่ยวงานเทศกาลรื่นเริงต่างๆนะครับ เราเพิ่งห่างเหินกันมานานนะครับ ปีนี้จะมีการจัดกิจกรรมหลายที่ การทะเลาะวิวาทการทะเลาะบาดหมางกันนะครับขอให้ประชาชนเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ให้ระงับสติอารมณ์ แล้วก็หากท่านใดเห็นมีสิ่งผิดปกติน่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุไม่เหมาะสมนะครับ ขอให้แจ้งทางตำรวจนะครับ 191 ได้ทันทีจะได้เข้าไประงับเหตุให้ทันท่วงทีครับ
ฝากอะไรถึงเรื่องการขับขี่ยานพาหนะไหมคะในเรื่องของการดื่มสุราเพราะว่าเป็นช่วงของเทศกาลด้วยค่ะ
ครับเรื่องการขับขี่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะปฏิบัติตามกฎจราจรครับมีการสวมหมวกนิรภัย แล้วก็ให้งดเว้นการดื่มสุรานะครับ เพราะว่าเป็นต้นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุและทำให้เกิดความรุนแรงมีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บจากการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ในช่วง เทศกาลต่างๆเนี่ยทางโรงพยาบาลก็มักจะได้รับความ ได้รับผลกระทบนะครับ เพราะว่ามีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก แพทย์พยาบาลที่มีหน้าที่ดูแลรักษาก็ ต้องมีภาระเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ฝากทุกท่านให้เที่ยวด้วยความสุข แต่ขอให้ระมัดระวังแล้วก็ช่วยกันดูแลตัวเองไม่ให้เกิดอุบัติเหตุครับ